งานมหกรรมศาสตร์ศิลป์ถิ่นพญามังรายเขาจัดที่สวนตุงและโคมนครเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฉลิมพระชนมพรรษา 61 พรรษาค่ะเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่จังหวัดเชียงรายจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะคะจัดโดยกลุ่มศิลปินในจังหวัดเชียงรายร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดเป็นงานมหกรรมศาสตร์ศิลป์ถิ่นพญามังรายเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฉลิมพระชนมพรรษา 61 พรรษาวันที่ 2 เมษายน 2559 ภายใต้โครงการที่ชื่อโครงการสืบสานสร้างสรรค์ภูมิปัญญาหัตถกรรมแกะสลักไม้สลาเชียงรายนะคะแล้วก็โครงการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อสร้างสรรค์สังคมเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-29 เมษายน 2559 รวม 4 วันค่ะจัดกันทั้งวันเลยนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นจนถึงเวลา 23 นาฬิกาที่ลานรำวงย้อนยุคสวนตุงและโคมนครเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ภายในงานก็มีกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแสดงผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พร้อมสาธิตกิจกรรมศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์หมู่บ้านรักษาศีล 5 ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากทั้ง 18 อำเภอในจังหวัดเชียงรายมาร่วมกันจัดแสดงในงานนี้ค่ะแล้วก็มีนิทรรศการศาสนิกสัมพันธ์ประกอบด้วยศาสนาคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกข์นอกจากนี้ยังจัดให้นักท่องเที่ยวได้ชมชิมช็อปสินค้าและวัฒนธรรมการแสดงดนตรีศิลปะวัฒนธรรมเข้าชมฟรีตลอดการจัดงานน่าไปจริงๆ
ครับ